ครับก็อย่างที่เกริ่นกันไว้ว่า
ครับ
นอกจากเรื่องของฝนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับเรื่องของน้ำท่วม
ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งที่คนไทยกำลังกลัวครับคุณชัดชัย
อืม
ก่อนปีใหม่เนี่ยผมมีโอกาสขึ้นไปทางสังขละบุรี
ครับ
นะครับจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่อยู่บนรอยเลื่อน
ครับ อืม
เหมือนกันนะครับแล้วก็ล่างคือก่อนจะขึ้นไปถึงสังขละบุรีเนี่ยผ่านท้องผาภูมิผ่านตรงนี้ไปเนี่ยมันเป็นเขื่อนที่เราเรียกกันว่าเขื่อนเขาแหลมเขื่อนเขาแหลมนะครับ
ครับ ครับ ของการไฟฟ้า
ใช่ครับ
ครับ
ก็ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาเขาตื่นตัวกันเรื่องนี้นะ
อืม
เขาตื่นเขากลัวตื่นกลัวไม่ใช่ว่าตื่นตัวต้องบอกว่าตื่นกลัวนะครับชาวบ้านส่วนหนึ่งเนี่ยบอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม ถ้าเกิดแผ่นดินไหว
อ่าให้เนี่ยอย่างให้ภรรยาผมให้ผมเนี่ยรีบกลับขึ้นไปบนสังขละบุรี
อืม
หนีขึ้นไปอยู่เหนือเขื่อนซะ
จะพ้นจะพ้น อยู่เหนือเขื่อนก็จะพ้น
ให้เออเพราะว่าเขากลัวเขื่อนอย่างแรกหนึ่งเขากลัวเขื่อนแตก
ครับ ครับ
เขาบอกว่ามันมันมีโอกาส
อืม
นะครับที่จะเขื่อนแตกคือชาวบ้านที่นั่นกลัวแบบนั้นจริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับดังนั้น
อืม อย่าว่าแต่ชาวบ้านที่นั่นเลย คนที่อยู่แถวๆนครปฐม
อ่า
กรุงเทพบางส่วนนะ ที่อยู่ปลายๆเนี่ยนะฮะที่ต่อเนื่องนครปฐมนี่
ครับ ครับ
ก็ยังมีความกังวล เพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าถ้าเขื่อนที่ เขาแหลมแตกเนี่ยนะ
ครับมันจะมา
น้ำเนี่ยจะมาถึง
มาถึงแน่นอน
ครับ
นะครับคือบนบนเหนือเขื่อนเนี่ยคงไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับอย่างนี้ก็คือถ้าแผ่นดินไหวก็อาจจะมีบ้านอะไรพังบ้าง
อืม ครับ
แต่น้ำคงไม่ท่วมแน่แต่ล่างเขื่อนเนี่ยแต่ว่าคือบอกว่าที่บอกว่าคือคนแถวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่อยู่ปกติธรรมดาเนี่ยข่าวสารก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนกับคนในกรุงเทพคนรอบนอกแถวๆนี้เนี่ย
อืม ครับ อืม
เขายังมีความตื่นกลัว
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่แปลกเลยที่คนที่อยู่ได้รับข่าวสารจาก ทั่วสารทิศเนี่ย
อืม
จะตื่นกลัวเรื่องเหล่านี้
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งที่มันน่าสนใจคุณคุณชัดชัยผมว่าทุกวันนี้เนี่ยเราได้รับทราบเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยบ่อยขึ้น
บ่อยมาก
บ่อยขึ้น
บ่อย
นะครับ
ครับ
ใน iPhone ผมเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เช็คว่ามันมีแผ่นดินไหวที่ไหนบ้าง
ครับ อืม
นะครับจริงๆแล้วมันเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยในทุกนาทีทั่วโลก
อืม ครับ มากน้อย
มากน้อยคือแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันมากน้อยก็ต่างกันนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปพูดคุยกับท่านนี้เลยนะครับรองศาสตราจารย์ดรปัญญาจารุศิรินะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสึนามิและก็แผ่นดินไหวนะครับไปถามกันที่ว่าเมืองไทยมันมีโอกาสไหม
ครับ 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 อืม ครับ อืม
ที่มันจะมีแผ่นดินไหวหนักๆมันมีโอกาสไหมที่มันจะเกิดสึนามิอีกสักครั้งหนึ่งนะครับไม่อยากให้เกิดหรอกจริงๆแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อืม ครับ อ่า
อาจารย์ครับสวัสดีครับ นะครับ เดี๋ยวให้ลองให้ทีมงาน
อาจารย์อาจจะยังไม่ได้ยินเรานะครับ
ครับให้ทีมงานตรวจสอบสายอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ก็สาระสำคัญคุณสาพรผมมองอย่างนี้
ครับ
คือส่วนหนึ่งเองเนี่ย เอ่อ เกิดไม่เกิดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ เอ่อ คนก็ตื่นตระหนกกลัวไป แต่นี้สาระสำคัญเนี่ยมันจะสร้างระบบที่จะเตือนภัยกันอย่างไรนะเอ่อ
อ่า อ่า ที่จะป้องกัน
พื้นที่ตรงไหนควรจะมีนะฮะแล้วก็หากเกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับ จะทำยังไงต่อ
จะทำอย่างไรนะครับ
ครับ
ทีนี้สายอาจารย์พร้อมแล้วนะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ นะครับไม่
ก็ยังคงสื่อสารกันไม่ได้นะครับก็คือสาระสำคัญเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือเอ่อมันต้องทำให้เกิดระบบนะ
ยังเหมือนเดิม ครับ ครับ
การเตือนภัยให้ได้
อืม
นะครับจะเตือนภัยได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันไม่มีเลยเนี่ยนะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครับ
มันก็จะส่งผลที่ให้เกิดความเสียหายเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็อาจจะมากมายนะ
ครับ
กับ
กับชีวิตพี่น้องประชาชนรวมถึงทรัพย์สิน
อืม ครับ
นะครับคือในประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้เราบอกว่ารอยเลื่อนใหญ่ๆเนี่ยก็คือรอยรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์
อืม
นะครับก็คือพาดผ่านนั่นแหละกาญจนบุรีจังหวัดตากอะไรทางนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็เคยมีเรื่องของแผ่นดินไหวที่พม่านะครับที่มันมาสั่นสะเทือนถึงเชียงรายถึงตากถึงเชียงใหม่นะครับ
อืม อ่าครับ อ่า
วันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งทราบเหมือนกันคุณเฉิดชัยทางภาคใต้เนี่ยอย่างอย่างแถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมันมีรอยเลื่อนตรงแถวแถวอำเภอพุนพินแถวแถวนั้นด้วยเออซึ่งเรา
ครับ อืม ครับ
ก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้มันอาจจะเป็นรอยเลื่อนเล็กๆหรือเปล่ามันจะมีผลกระทบไหม
อ่า ครับ ครับ
นะครับในหลายพื้นที่แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่ที่ที่แถวบ้านผมนะมันมีหลายจังหวัดในประเทศไทยที่มันมี รอยเลื่อนเหล่านี้อยู่
ครับ
นะครับซึ่งมันอาจจะมีโอกาส
อืม
ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยทางดรอานนท์เนี่ยบอกแล้วว่ามันอาจจะมีโอกาสแผ่นดินไหว
อืม
ในประเทศไทยได้
ครับ
ความรุนแรงไม่รู้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่า
อืม
ถ้าเรามองกลับไปเมื่อเราเกิดสึนามิ
ครับ
เราไม่เคยเกิด
อืม
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเสียชีวิต ต้องบอกว่าหลายหมื่นศพ
ครับ
หลายหมื่นชีวิต
ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาตินะครับ
ใช่ครับเพราะไม่มีระบบเราไม่เคยเจอเราไม่รู้จะรับมือยังไงน้ำท่วมเนี่ยเรายังรับมือได้เพราะเราเจอกันมาบ่อย
ครับ อ่า พอเราเคยเจอ
อ่า
ครับ
ถ้าเกิดแผ่นดินไหว ผมเกรงมันจะเป็นแบบนั้น
ครับก็คือคือดูเท่าที่ดูเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเกิดแผ่นดินไหวในพม่าเนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อคนที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเริ่มรู้สึกได้นะ
อืม
คือเมื่อก่อนนี้อาจจะยังรู้สึกแบบ ไม่ถึงก็ต้องวิ่งกันออกมาจากตึกจากอาคารที่พักอาศัยนะครับแต่วันนี้เองเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยพอเกิดที่พม่านะฮะที่ใกล้ๆเคียงๆกับทางเชียงรายเชียงเชียงใหม่เชียงรายอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะเราเห็นภาพคนเนี่ยต้องรีบโกลาหลกันออกมาจากอาคารที่พักอาศัย
ครับ เราจะเห็น ความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆเริ่มที่จะ
ครับ อืม
พังลงมานะครับมันไม่ใช่เฉพาะที่เชียงใหม่เชียงรายนะ
ครับ
มัน ในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยในตึกสูงๆเราจะเห็นว่ามีพนักงานออฟฟิศเนี่ย
อืม
ลงมา
อ่า
อยู่บนท้องถนนแล้ว
เริ่มรู้สึกกัน
เริ่มรู้สึกแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่า ผมว่ามันไม่ไม่ไม่นาน
อาจจะไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยแล้วก็คงไม่นานเกินรอนะครับผมว่า
ครับ ไว้ใจไม่ได้
มันน่าจะเกิด
ครับ
สิ่งเหล่านี้ขึ้น
ครับ
ซึ่ง
ก็ถ้าไม่เกิดก็ดี
ไม่เกิดก็ดี
นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เนี่ยภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่า คนที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยจะช่วยกันจัดการกับเรื่องภัยพิบัตินี้อย่างไร
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งเองก็ไปทำระบบเตือนภัยส่วนที่สองเองก็อาจจะไปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าใกล้เคียง
อ่า ครับ
ครับควรจะปฏิบัติตัวกันอย่างไร
ผมไป ล่าสุดเนี่ยที่ที่บอกว่าปีใหม่ไปต่างประเทศผมไปเกาหลีใต้มานะครับก็มีโอกาสได้คุยกับทางไกด์ของของประเทศเขา
อืมครับ ครับ
นะครับ เขาบอกว่าในเกาหลีใต้เนี่ยนี่ยกตัวอย่างว่ารัฐบาลไทยเนี่ยควรจะไปเอาแบบอย่างไปดูงานในต่างประเทศแล้วมาทำ
อืม ครับ
นะครับเขาบอกว่าที่โน่นเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยเขาจะมีการซ้อม
อืม
เรื่องของแผ่นดินไหว
ครับ
เรื่องของภัยสงคราม
อืม
แล้วซ้อมเนี่ยไม่ได้ซ้อมกันเฉพาะแบบว่าเป็นเฉพาะตึกบ้านเราที่ซ้อมหนีไฟตึกนี้ซ้อมหนีไฟตึกนี้ซ้อมหนีไฟ
ครับ อืม
ซ้อมทั้งเมือง
ซ้อมกันทั้งเมือง
ซ้อมกันทั้งเมืองดังนั้นเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเวลาเราไปทัวร์ปุ๊บเนี่ยไกด์เขาจะบอกเลยว่า
ครับ เพราะว่าเวลาเกิดมันไม่ได้เกิดเฉพาะตึกนั้นตึกนี้
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
เขาก็จะบอกนักท่องเที่ยวเลยว่า
ครับ
เนี่ยถ้ามันมีสัญญาณแบบนี้แสดงว่าเขามีการซ้อมเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าวันนี้จะมีการซ้อม
อืม อ่า
ดังนั้นคุณจะต้องทำยังไง
อ่า
นะครับเขาบอกว่าเคยมีครั้งหนึ่งเนี่ย คนไทยก็ไปแบบนี้ก็มีการซ้อม
ครับ อืม
ก็ไม่รู้วิ่งตามเขาไปเลย
ครับ
สองชั่วโมงหากันไม่เจอ
ครับ
นะครับก็คือ
อืม
คนคนประชากรเขาจะรู้ว่าถ้ามันเกิดสัญญาณแบบนี้คุณจะต้องไปรวมตัวกันที่ไหนไปที่ไหนไปอย่างไร
อืม ตรงไหน ครับ
ซึ่งผมว่าเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่
อืม ก็น่าจะเอามาเป็นแบบอย่างนะ
ถูกต้องนะครับ
ครับ เป็นเรื่องง่ายๆที่ทำกันได้นะครับคือทำกันเป็นเมืองเลยทำกันเป็นจังหวัดเลย
คือ ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ว่าถ้ามันเกิดสัญญาณแบบนี้คุณจะต้องทำยังไงหนึ่งสองสาม
ครับ ครับ
นะครับทุกลูกเล็กเด็กแดงต้องต้องทราบ
อืม ครับ
แต่บ้านเราตอนนี้
ก็ยังยังไม่มีคือหลายคนห่วงนะคุณสาปรหลังจากที่รับวิกฤตน้ำท่วมหนักๆกันมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับหลายคนผมบอกว่าเอาเดี๋ยวจะ
ครับ ครับ
ถึงหน้าฝนอีกแล้วนะเดี๋ยวจะถึงหน้าน้ำอีกแล้วนะตอนนี้เองเนี่ยเท่าที่ฟังทางอาจารย์อานนท์เนี่ยก็ยังประชุมกันอยู่นะ
ครับ ครับ
เห็นงบประมาณตั้งอยู่แต่รูปธรรมชัดเจนเนี่ยที่จัดการอะไรยังไงเนี่ยก็ยัง
อ่า ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
ครับ
นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งเองเนี่ยก็หลายคนก็พูดบอกว่า น้ำเนี่ยอาจารย์ก็ยืนยันว่าน้ำเนี่ยไม่ได้มีปริมาณเยอะมากไปกว่าเดิม
ครับ
นะฮะแต่สาระสำคัญคือกระบวนการจัดการ
การจัดการใช่
ที่ไม่เป็นระบบ
นะครับ